วัยรุ่น เป็นเหมือนไปเที่ยวอะ อ้าว ก็นานๆ กูออกบ้านที ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไปรับซินซินเฉยๆ ไปโรงพยาบาลค่ะ ไม่มีอะไร วันนี้อยากแต่งสวยๆ เพราะไม่ได้มีไปธุระอะไร ก็ไปรับซินซิน อาจจะไปกับแม่นั่นแหละธุระ แล้วก็จะกลับห้องมาเก็บข้าวเก็บของ หายไปไหนหมด ไม่อยากมาไลฟ์เฉยๆ มาก็หนูไม่มีคนมาเปย์หรอก หนูไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนหรอก หนูอย่างกระทอมอะ เหนื่อยด้วย ทุกวันนี้ก็ไปเรียนเช้าเย็นแล้วก็เหนื่อยหรอก ทำนู่นทำนี่ สิวก็สิว ไม่มี พวกหนูไม่มีสายเปย์ สรุป สิวก็สิว ดูดิ แค่เพียงชั่วคราว แค่เพียงชั่วคราว มีแต่สิว สวยละ แค่ปกปิดรอยสิวกูก็สวยละ จริงๆ นะ ว่าเพลงรักที่มอบให้เธอ สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายกัน ฮัลโหล ฮัลโหล คุยกันก่อน ก็น่าจะ ฮัลโหลเจ้า โอเค เดี๋ยวกำลังจะไปโรงพยาบาล รอแป๊บนึงนะ เตรียมโทรตาม รอหนูถูกหวยก่อนนะ รอบนี้ งวดนี้หนูถูกหวย 100,000 จริงๆ หนูซื้อตั้งหนึ่งใบ หนูไม่หวังศูนย์ 6 ล้าน 7-8 ล้านหรอก งวดนี้ได้แน่นอนค่ะ 100,000 ฮัลโหลจิมมี่ Your country have อันนี้เหรอ No แล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าทำไมและฉันไม่เคยเข้าใจว่าฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเธอถึงเลือกเขาฝันที่วาดเอาไว้เรื่องของเราเธอไม่เอาก็คงต้องโยนมันทิ้งไป
Can I see your face? ก็ you see my face อยู่ไง ไฮไลท์จมูกไม่เป็นหรอเนาะกากมาก
ไม่รู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจ เขาคนนี้เป็นใครทำไม ที่ฉัน เธอจะไม่ฟังฉันสลายเธอให้เขาเข้ามาทำลาย
Can
เข้าใจ ว่าเขาคนนั้นเป็นใครทำไมไม่ยืนแทนที่ฉัน เธอทำให้ฝันฉันสลายเธอให้เขาเข้ามาทำลายคำว่าสองเรา ไม่รู้ว่าทำไมว่าฉันไม่เคยเข้าใจ ว่าฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเธอถึงเลือกเขา ฝันที่วาดเอาไว้เรื่องของเราเธอไม่เอาเธอไม่เอาไม่รู้ว่าทำไมว่าฉันไม่เคยให้ ว่าเขาคนนั้นเป็นใครทำไมไม่ยืนแทนที่ฉันเธอทำให้ฝันฉันสลายเธอให้เขาเข้ามาทำลายคำว่าสองเรา ไม่รู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจ ว่าฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเธอถึงเลือกเขา ฝันที่วาดเอาไว้เรื่องของเราเธอไม่เอาก็คงต้องยอมมันทิ้งไป
ไม่รู้
ไม่นานอะไรถึงวันนั้น สิ่งที่เธอทำกับฉันมันเหมือนว่าฉันกำลังดูหนังเรื่องเดิม คำที่เธอได้บอกฉัน ฉากเดิมๆที่ซ้ำๆยิ่งย้ำให้ฉันต้องเจ็บอีกเหมือนเดิม ไม่รู้ ว่าใจฉัน เหลือที่ว่างให้เธอได้กี่แผล ร่องรอยของน้ำตา มันทำให้ฉันวันนี้ต้องตัดสินใจ เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหวพอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า กับใคร ที่เขาไม่ได้สนใจ เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหววันนี้ฉันขอแค่เดินออกไปให้ไกล พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า กับเธอ เจ็บจนพอแล้วพอ
ไม่ได้กินเลย
ทุกครั้ง เธอก็ยอมอยู่อย่างนั้นเพราะหวังว่าสักวันหนึ่งเธอคงเห็นใจ ความเป็นจริงฉันโหดร้ายทำทั้งดีและได้ร้ายยิ่งย้ำให้ฉันต้องเจ็บเหมือนเดิม ไม่รู้ ว่าใจฉัน เหลือที่ว่างให้เธอได้กี่แผล รอยของน้ำตา มันทำให้ฉันวันนี้ต้องตัดสินใจ เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหวพอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า กับใคร ที่เขาไม่ได้สนใจ เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว วันนี้ฉันขอแค่เดินออกไปให้ไกล พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า กับเธอ เจ็บจนพอ
เสื้อผ้ากูเต็มเนี่ย <laughs> เต็มเก้าอี้นั่งอ่ะ จะ เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ อ้อยเนี่ย
จนพอเกินที่ใจมันจะทนไหวพอแล้วที่เราต้องทนกับความเสียใจ พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่า กับใคร ที่เขาไม่ได้สนใจ เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว วันนี้ฉันจะเดินต่อไปให้ไกล พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่ากับเธอ
บ๊ายบายนะทุกคน I love you นะจิมมี่ See you.